สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ส่งให้หนูหรือยัง
ช่องนี้เลิศมากค่ะสะพานบุญนะคะ ทุน FC ค่ะเลิศไหมคะชัดเจนไหมคะช่องนี้นะคะยิงเล็กเป็น Google นะคะหนามากหนูคิดว่าหนานะ
แม่นอยู่ค่ะ
มันหนากว่าของเด็กที่ใช้แต่ไม่เป็นไรค่ะเราก็ใช้ตามอายุตรงนั้นก็เอาไปซักก็ใช้มันเปลี่ยนกันเดี๋ยวมันจะรักษาความสะอาดของเด็กๆด้วยนะคะ เงินมาปุ๊บเราจัดปั๊บพ่อหญิงเล็กเป็น Google เราก็จะไปโรงงานผลิตผ้าชุดนักกีฬานะคะงบก็ยังไม่พอนะคะ FC ก็ต้องช่วยเหลืออีกนะคะพี่ซาร่าถ้าค่อยทำไปท่านใดจะร่วมทำบุญต่อยอดได้ใช่ค่ะพี่ซาร่าขอบคุณค่ะเท่านี้ก็ได้เยอะแล้วนะคะได้ทั้งชุดที่นอนของเด็กๆแล้วก็
ก็เบอร์หนู
โต๊ะเก้าอี้ของเด็กๆด้วยนะคะก็ส่วนเป็นเก้าอี้ก็คงจะให้คุณครูนะคะคุณครูก็คือหนูก็จะโอนให้คุณครูคุณครูก็สั่งเลยนะคะหาในเพจนะคะ ก็คือได้แล้วป้าเราก็ยกไปเลยค่ะนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะช่วงหน้าหนาวก็ทำอีกรอบใจพี่ซาร่าใช่ค่ะพี่ซาร่านะคะ เราทำตามกำลังเงินที่เรามีนะคะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะไม่เป็นไรนะคะเรา FC ก็ต้องมีนะคะหน้าที่การงานแล้วก็ความรับผิดชอบของ FC แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะยกไปเลยแม่หญิงเล็ก
เอาให้เด็กน้อยมายกค่ะ
เด็กๆมายกที่นอนหน่อยลูก
เด็กๆมาจ้า
มายกอันนี้ไปให้ครูหน่อยลูกเอาไว้ห้องอนุบาล
เอามาสี่คนไปยกไปเลย
หลงหลิงมันนาให้พี่เขาทำ
เอาไปให้น้องๆ เดินไปเป็นขบวนไปลูกไป
ไปสั่ง
ไปเดินไป
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะช่องนี้เลิศมากค่ะนะคะ จัดจริงค่ะทุกอย่างเป็นเรียลลิตี้มากๆเลยนะคะ เราไปซื้อมาแล้วนะคะเอาเด็กน้อยอนุบาลก่อนมีทั้งหมด20คนนะคะ ชุดเครื่องนอนเด็กน้อยเปลี่ยนใหม่เลยนะคะเราจะมาดูความน่ารักของเด็กๆ เด็กน้อยปานว่าเจ้าของบ่น้อยเนาะ เจ้าของง่ายเหรอตี ง่ายเลยอ่ะเด็กๆ เดี๋ยวจะมาแจกขนมวันหลังเข้าใจไหมครับ ใหญ่ตรงไหนไหนไหนตรงไหน ใหญ่ตรงไหนไม่เห็นใหญ่เลย ไม่เห็นใหญ่เลย ใหญ่ตรงไหนเด็กๆสวัสดีจ้า ไม่เหมือนชุดนอนอันเดิมนะคะชุดนอนอันนี้ก็จะเป็นหนาแล้วก็มีหมอนในตัวนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะนะคะสังเกตดูน้องๆก็จะมีอันแปรๆบ้างอันน้อยๆบ้างตามกำลังทรัพย์ของครอบครัวแต่ละคนนะคะ
ดีใจไหมเด็กๆได้ที่นอนใหม่แล้ว
ดีใจไหมลูกดีใจไหมมิงกี้
ดีใจไหมเด็กๆเดี๋ยวจะมาแจกขนมวันหลังนะลูกนะ นะคะสวัสดีค่ะเห็นไหมโอเคครับไหม ต่อแถวรับเร็วต่อแถวรับเร็วน่าเอ็นดูมากเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณ71ท่านนะคะ FC
ได้ที่นอนใหม่แล้วดีใจไหม ดีใจไหมอันนี้มันเป็นแบบหนา
ยัง
หนาหนากว่าตัวนี้อีกใช่เป็นแบบหนาเลย
แนมเบิ่ง แกะดูได้ไหม
แกะดูได้
แกะได้นะคะ
แกะโชว์เด็กๆค่ะ
โชว์เด็กๆค่ะแกะโชว์เด็กๆนะคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น เด็กๆตื่นเต้นค่ะครูก็ตื่น
อันนี้ก็จะเป็น
เด็กๆ
เต้น
ของ
ตื่นเต้นมากค่ะเลขาถือนะ
ไม่
ไม่ว่าแต่เด็กๆคุณครูก็ตื่นเต้น
คะ คุณครูก็ตื่นเต้นนะคะเลขานะคะ
เด็กๆดูสิลูกมีผู้ใหญ่ใจดี
สวัสดีค่ะน้องๆหลับ
เด็กๆพับเก็บเลยอันเก่าเก็บเลยลูกจะเอาอันใหม่ให้แล้ว
ได้เวลา
เก็บเลย อยากได้อันใหม่ไหมอยากได้อันใหม่ไหม อยากได้หรือยังคะ
อันนี้เอาไปซักนะคะ
อันนี้เก็บบ้านเก็บกลับบ้านให้แม่เลย แล้วได้ออมใหม่ให้ เก็บเลยลูกเก็บเลย
หนามากๆ
หนาหนานะเอาแบบหนาอ่ะ
สวยสวย
เก็บเร็วๆเก็บเร็วๆเก็บที่นอนเลยลูก ตื่นหรือยังเอ่ย อ๋อ
หนึ่งสอง
เนี่ยเห็นไหมเอามาเปรียบเทียบกันสิ เดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบกันอันหนึ่ง
หนาด้วย
หนูยืมกันลูกอันนึง
ทั้งหนาทั้ง
ยืมก่อนอันนึงเอามาให้นาเล็กก่อนอันนึงเอออ่ะพี่เคซี่เปรียบเทียบดู อันนี้จะเป็นอันเก่านะคะ
ใช้นานแล้ว
อันเก่าแล้วก็อันใหม่ดูอันใหม่นะคะ แบบหนานะคะ
เลยอันนี้ก็เอาไปซักกลับไปบ้านไปซัก
เอากลับไปให้แม่เลยนะบอกว่า
พับดูสิ
มืออื่นกับไดนอนอันใหม่แหละนะบันนี้นะเออ ดีใจกับครูละว่ะ
ค่ะนี่ของผู้ชาย
ลูกข่อยกับที่มาโรงเรียนกูมือละบัด
ผู้ชายนะลูกนะ
โต๊ะสั่งเลยเด้อ
อันนี้ของผู้ชาย
สั่งเลยพี่ก็สั่งไปเลยให้เขาโอนเงินเดี๋ยวจะโอนเงินให้เลยน่ะ
เด็กๆดูของผู้ชายลูก
มันจะมีหมอนด้วยนะ มันมีหมอน
ใครจะรีวิว
ใครจะไปรีวิวคะ ขอผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งมารีวิว
ธันวามานี่ลูกมานี่เร็ว
ถอดรองเท้าก่อนลูกถอดรองเท้าก่อน เออถอดกระเป๋าออกเร็วๆอ่ะ
รีวิวลูกรีวิว
อันนี้ของผู้ชายหนูมาฝั่งนี้ลูกผู้ชายน่ะ เออของผู้ชายฝั่งนี้
ข้างนี้
อันนั้นของผู้หญิงอ่ะถอดกระเป๋าก่อน ถอดกระเป๋าก่อนครับ
นี่เราจะทำการรีวิวนะคะ
เราจะมารีวิวนะคะ
ลองดูที่ลูกนุ่มไหม
นอนดู หันหน้าสิลูกหันหน้าสิหันหน้าหันหน้า นอนหงายตัวลูก
ไหนได้ไหนตอนเข้า
นั่งตัวยาว
เราทำการรีวิว
อ่ะนอนเลยลูกนอนลงเลย นอนลง เออ เออ
ยกนิ้วหน่อยนิ้วโป้งหน่อยเยี่ยมไหมเยี่ยมไหม
สู้
เยี่ยมไหมโอ้เยี่ยมนะเยี่ยมนะ
ๆ เออ โอเคค่ะ
รอขอบคุณผู้ใหญ่
ได้อันใหม่แล้วอันเก่าเก็บกลับบ้านไปเลยลูก เก็บกลับบ้านไปเลยไปบอกแม่ด้วยนะ
เก็บไว้ซักนะคะแล้วก็เปลี่ยนกันมาโรงเรียน
บัดนี้โมมี่ใครว่าวันหนูลืมที่นอนหนูไม่
เอาไว้โรงเรียน
แล้วก็เปลี่ยนอันใหม่ใช้
เดี๋ยวต่อไป
อันนี้ก็เป็นให้โรงเรียนให้คุณครูซักไปเลย
ด้วยนะคะ
สวัสดีได้เลยค่ะ
ได้
ต่อไปผมมาคุยกับเพื่อนก็คือเครื่องซักผ้ามันก็เกี่ยวข้องเพราะผมเคยทำห้อง
นี่แน่
เคยทำห้องอนุบาลดูที่บ้าน
เนาะเออ มันจะง่าย
จะฟ้าว
แต่ว่าเกรงใจเด้เกรงใจ
ของเก่าอย่าทิ้งนะลูกของเก่าเราก็กลับบ้านไปซักนะ
เกรงใจมากๆ
เปลี่ยนกันนะ
จะบอก
เอาเบอร์โทรเคซี่ไว้ด้วยเลย
ทิ้งใช่นะเก่าก็
เก็บเลยเออแบบพวกเราก็ไม่ต้องเก็บก็ได้เลยเราจะได้อันนั้นอยู่แล้ว สวยไหม
โอ้ย
สวยไหมเด็กๆสวยไหม อันไหนของผู้หญิงน่ะนี่สีชมพู
เก็บที่นอนแล้วมานั่งเลย
มานั่งต่อแถวเร็ว
ไปผมว่าเด็กมันเพื่อความปลอดภัยอ่างล้างมือล้างมันน่ะล้างถ้วยล้างชามอันนี้มีแต่ครูล้างข้างนอกเนาะถ้าตรงนี้ผมว่าเออให้มันปลอดภัยเด็กไม่ต้องออก
เพิ่นสิมาอุปถัมภ์
ให้กันโชคดี
เหลือชุดกีฬาเดี๋ยวจะไปสั่ง กำลังจะไปสั่งไงเพราะว่าแต่ว่าหนูน่ะรอไซส์เขายังไม่ส่งไอ้เรือยังไม่ส่งเลย เออ เด็กหน่อยคือบางกล้องอีหลาจะบางกล้องแม่ลูก
มานั่งก่อนลูกมานั่งก่อน
อ่ะไปนั่งก่อนแล้วกระเป๋าเราไปนั่งเลยลูกไปนั่งเลยไปนั่งเลย
จะแจกให้
เอาวันเก่าเอาไว้ข้างหน้าตัวเองจะแจกอันใหม่ให้แล้ว เก็บเลย
เหมือนกันเขาจะเขียน
เหมือนกันหมด เออเขียนสื่อใด
471 4886
อ่ะเข้าแถวผู้หญิงฝั่งไหนคะผู้ชายฝั่งไหน
อันเท่าไหร่
170
ส่งแล้วมั้ง ราคาส่งแล้วบอก
แมนค่ะ กระแสแล้วเขาบริสุทธิ์อีกเท่าไหร่กระซังตัว แมนประสันว่าถูกบ้างเท่าไหร่ก็ช่างเราไม่ได้ซื้อเอง มันหนาไง
มันแปบๆคืออันกับเจ้าซื้อมา
ผมมาย้ายมา
ผู้ชายมานั่งฝั่งนี้ลูกผู้หญิงมานั่งฝั่งนึงเร็วๆแถวสองแถวเร็วๆ เอาคือไห่
เอามานั่งลูกมานั่ง
อ่ะมานั่งแถวเร็วๆมานั่งต่อแถวเร็วๆลูก
คุณเล็กทำไมผมมีเบอร์โทรเคซี่
อันนี้เอาก็หนูโทรมาเมื่อกี้ไง
โอ้
ใช่ที่หนูโทรมาเมื่อกี้ใช่ใช่
อ๋อใช่ค่ะอยู่ในโทรมาเมื่อกี้
หนูโทรมาเมื่อกี้อาจารย์
สวัสดีค่ะทุกท่านเด็กๆดีใจนะคะ
ยังได้อยี่บ่ลูก <laughs> เดี๋ยวหนูก็ได้ชุดกีฬาเดี๋ยวก็รองเท้า เดี๋ยวจะได้อยู่ได้ทุกคน ได้ทุกคน
คุณครูบอกว่า เดี๋ยวหนูจะทำในส่วนตรงนี้คือโอนเงินให้คุณครูไปเลยนะคะ
อ่ะนั่งลงครับนั่งลงครับนั่งลงครับนั่งเป็นแถวไหนสัญลักษณ์ของตัวเองอยู่ไหน
เก้าอี้เด็กด้วยเอาเด็กๆก่อนนะคะเอาเด็กๆก่อน
นี่มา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 นี่
เด็กๆก็เอาเด็กๆก่อน
คนมานี่ลูก
เดี๋ยวคุณครูเอา แล้วอันนี้คือเก้าอี้เด็กนะคะต่อไปจะเป็นเก้าอี้เด็กแบบนี้นะคะคุณครูเขาสั่งแล้วเก้าอี้เด็กแบบนี้เขาจะมีอัน
อันนี้ก็มานี่
แปดแล้วอันนี้แปดแล้วนะ
นั้นด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ ถ่ายไปเรื่อยอันเก้าอี้เด็กที่ครูอยากได้ก็คือมันจะเป็นที่กล่องใส่ดินสอด้วยใช่ไหมคะ
แมนนะคะ
มีแก้วน้ำ
ยางลบดินสอ
โอเค โอเค
แก้วน้ำยางลบดินสอนะคะ
มานั่งตรงนี้มา
มันกว้างไหมล่ะคะคุณครูนี่
จริงๆตอนนี้คล้ายๆว่าเราก็จะมี
นะคะนี่คือคุณครูอยากได้ตัวนี้นะคะก็จะโอนเงินให้เลย
นี่นะคะเราจะมามอบให้เด็กๆวันนี้นะคะนี่นะคะ
นะคะคุณครูสั่งมา
ที่นอน
ไม่ ล็อกเกอร์ของเด็ก
ไปเมกซี่ไปมอบ
มันก็ใช้
ไปถ่ายไปมอบ
ก็ต้องถ่ายตรงนี้เวลาพี่มอง
อันนี้ถ่ายอยู่เนี่ยนะบอดนั้นเลย
รู้แล้วเวลาถ่ายรูปคือกดตัวนี้ด้วยใช่ไหม
ไปไปไป เอาไว้
พวกกันบอกหรือเปล่า
มันต้องมีไว้นะคะคุณครู
ก็เลยว่า เด็กบางทีมันก็ลำบากเพราะผมเคยอยู่โรงเรียนใหญ่เนาะเขาไม่มี
มีล็อกเกอร์มีอะไร
ล็อกเกอร์แล้วก็ล็อกกุญแจ
แล้วก็เอาเป็นสติปไปค่ะอาจารย์
เออ
มันไม่ยากเราจะอยู่อีกนาน
เพราะว่าเราเอาค่อยมีก่อนเพราะว่าเราค่อย
แมนเพราะว่าอันนี้คือพี่บอกว่าอยากได้ที่นอนเด็กน้อยเนาะ
นี่คือเบสิก
นี่คือเบบพื้นๆว่าทำจริงไหม
เบสิก
เออ เร็วไหม
เร็วค่ะเร็วด่วน
เร็วจนตั้งตัวไม่ทัน
ไม่ทันหนูนะเป็นคนเร็วอยู่แล้ว
มอบไหมคะมอบเลยไหม
อ่ะมอบเลยก็ได้ค่ะมอบเลยมอบเลย ไปค่ะอาจารย์
ฮะ
ไปมอบอาจารย์ไปเลยเดี๋ยวหนูถ่ายให้ไปเลยค่ะ
เอาเหรอ
แค่ซีไปมอบเลย
ธันวามา
ผมอยู่
ธันวามาลูก
นี่แล้วมอบรายคนเลยนะคะ
เออทุกคนก็ดี ดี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 
กดถ่ายด้วยนะลูก
ไหนละลูก
ครับดีดีมาก
ขอบคุณ FC ช่องนาคราชแบรนด์ Official นะคะ
เอามาอ่ะลูกมาผู้หญิงสีชมพูผู้ชายสีน้ำเงิน
มาแม่น้องปั่นข้าวลูก
ขอบคุณ FC ช่องนาคราชแบรนด์ Official
พวกเราก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหันหน้าไปดูกล้องลูก
ขอหันหน้าไปด้านนู้นลูกขอบคุณผู้ใหญ่
หันหน้ามาทางนี้
หันหน้ามาฝั่งนี้ลูกหันหน้ามาฝั่งนี้
แล้วยกมือขึ้นแล้วก็กล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
ยกมือขึ้นลูกขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาเด็กๆนะคะ
ใครไม่ขอบคุณไม่แจกนะไม่แจกนะ
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านพูดสิพูดตามคุณครูแล้ว ขอบคุณมากมากนะคะ ขอบคุณมากมากนะคะ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อ่ะไปเลยอ่ะลูกเอาหยิบมาเลยผู้หญิงไปไป มาลูกมา
เก่งเก่งเก่งมามามาทีละคนเลยก็ได้
คนต่อไปมาเลย
เอาทุกคนเลยค่ะ
เอาทุกคนเลยไปไหมไปแจก
จ้า
สุดท้าย
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้เราไปถ่ายในนู้น
ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ครับนี่
อันนี้ถ่ายรูปไปแล้วถ่ายไปแล้ว
มาแจกเลยค่ะมาแจก
ไปแม่ไปแจกคุณนะ
เป็นตัวแทนจ้ะ
จะพูดจะถ่ายรูป
อันเก่าอย่าทิ้งนะคะ
เออ
อันเก่าเก็บกลับบ้านให้แม่ซักเด้อว่าได้อันใหม่แล้ว
ผู้หญิงมาสีชมพูลูกเข้าแถวมาเลยลูกเข้าแถวมาเลย
ไปยังไม่ได้ผู้หญิงมาค่ะ
มาแม่พิงกี้น้องเนยพิต้า
มาเร็วลูกคุณพี่น้องเนย
มาแม่
เอาผู้หญิงก่อนก็ได้
จ้าก่อนลูก
น้องแหล่มาน้องแหล่มาแล้ว
ผู้หญิงมาต่อแถวเลยลูกมาลูกมาต่อแถวเลยมา
มาแม่ลูก
จ้าก่อน
มาลูกมาต่อแถวเลยเร็วๆอันนั้นก็บ่ตื่น
เดี๋ยวคุณครูจะเขียนชื่อให้
จะมาผู้หญิงอยู่ไหน
ขึ้นสิ
ได้ละมาลูกได้ยังคะ
คุณค่ะคือก่อนนะ
จ้าค่ะจ้า
ขอบคุณค่ะ
มาเอาหนูนะลุกขึ้นมาเอาลูก
กล่าวคำขอบคุณ
จ้า
เร็วๆมาเอาเร็ว
ไหว้สิลูกไหว้
บายด้วย
ๆลุกขึ้นมาเอาลูกได้ทุกคน น้องกระเป๋าม่วงๆนะน้องอะไรนะลุกมาเอาไหมลูกลุกมาเอา
เอามาแม่น้องสามลูกมาแม่ลูก
น้องสามลูกแล้ว
ลุกมาเอาหนู
ลูกน้องสามมา
ง่วงนอน
จ้าลูกจ้ามายืน
เออ
ขอบคุณค่ะด้วยพูดคำขอบคุณค่ะ
ขอบอุ้ยน่าร
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครัับ
กเก่งมาก
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
กำลังตกใจ กำลังตกใจ
เฮ้ย กำลังตกใจมาลูกไป
มาน้องสามมาลูก
หันเครื่องใหญ่มานี่สิลูก
นั่ง มาลูกไหม มาส่งเลย
จ้าก่อนลูกจ้า
ด้วยยัง ขอบคุณค่ะด้วยกล่าวคำขอบคุณด้วย
ขอบคุณ FC ช่องนาคราชแบรนด์ Official
อันนี้ของน้องผู้หญิงนะคะอันน้องผู้ชายมาเลยลูกต่อแถวมาเลย
ชายมาเลยลูกผู้ชายอยู่ไหนคะ
ต่อแถวมาเลยเอามาเลยลูกลุกมาเลยมาเลยมาเลย
น้องเปื้อนมา
มา
แต้มมาลูกมา
มาลูกมาเลยลูกมาเรียนชายลูก
แต้มแต้มชนชนออย
มาผู้ชายลุกมาเลยมา
เอากระเป๋ามา
อาชัน
เลยเอากระเป๋าวางไว้ก่อนก็ได้ลูกกระเป๋าถอดไว้ก่อนก็ได้ถอดกระเป๋าเก็บไว้ก่อนก็ได้
ครับ
มาเลย
ไปไปไป
กล่าวคำขอบคุณด้วยดังๆ
ขอบคุณครับ
เก่งมาก
แล้วก็ถ่ายรูปรวม
ขอบคุณครับ
แม่แล้วเอามอบแล้วก็ถ่ายรูปรวมนะอาจารย์มันจะได้สวย
ครับ เด็กมันกำลังสลืมสลือ
ดูเด็กก็ จะบินอะไร
อันนี้ก็เป็นครูอ๋อยนะคะจ่าเองนะคะแจกเอังเลยนะคะ
ขอบคุณคร บ
ตื่นเต้น
แสดงว่าอันที่เหลือแล้วก็คือคนที่ยังไม่มาเป็นปะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ขาดหลายนี่
ไม่เป็นไร
สะพานบุญคุณ FC
กลับไปตัวเขาว่าคนที่ไม่มาไม่ได้นะ <laughs> คนที่ไม่มาไม่ได้นะคะ
โอ้ยมื่ออื่นมาเต็มเพราะว่ามูว่าได้อัน
แมนบา
แมน
เหลือ น้องๆก็เหลือชุดกีฬานะคะ
ใครอยากอีกมาลูกมา
ผมพยานคะ
อันนี้ที่เหลือนี่คือไม่มาค่ะ
ของพี่อ๋อยห้องพี่อ๋อยมีกี่คนสำนักเรียน
ใครยังไม่ได้
แต่สิว่าบอกใส่บ่ได้
หมดแล้วนะคะ FC นะ
เออ
1 2
คะ
อันนี้คือเอาไว้แจกคนที่ไม่มาค่ะ
3 4
จ้านะครับ
ไปแถวรวมถ่ายรูปรวม
ร่วมเลย
ผู้หญิงเอาที่มอบผู้หญิงแล้วก็มอบผู้ชายไง
ร่วม
ก็ต้องมอบก็ต้องรวม
เด็กๆก็จะเหนื่อยไหมล่ะ
ไม่เหนื่อย
ของข้าวของข้าว
เอาของตัวเองเก็บไว้ลูกแล้วเอาอันใหม่มาถ่ายรูปมาเออ
นี่เอาสบายไว้เลยสบายใส่หัวนี่ก็ได้
ขอบคุณนะคะทำเร็วไปเลยค่ะเพราะว่าหนูว่าหนูจะเก็บเงินไว้ได้ไหมเพราะว่าหนูใช้ทุกวัน
เอาก็เดี๋ยวแถว เอาผู้หญิงเมื่อกี้ของผู้หญิงไปถ่ายแล้วก็ของผู้ชายไปลูกไปลูกขึ้นไปลูกไปถ่ายรูปก่อนหนูเลยแล้วลูกขึ้นไปถ่ายรูปกันลูกไป
ก็ทำเร็วไปเลยค่ะ
มอไซค์นะ
ไปถ่ายรูปก่อนลูกเอากระเป๋าตัวเองออกก่อน
นี่เนาะ
แล้วก็เอาอันใหม่หยิบไป ถือไปเลยไปวางไว้ข้างหน้านั่งก่อนแล้วก็ถ่ายไป
มาลูกมา
อ่ะลูกไป
ผู้หญิงยืน
ผู้หญิงมาผู้หญิงออกถือมาด้วยถือมาด้วย
ไป
ไป
ถือมาด้วยลูกหอมมาด้วยหอมหิ้ว
คุณคำ
ผู้หญิง
มาด้วย
ปีบอกว่าอนุโมทนาบุญ
เอาผู้ชายไปข้างหลังผู้ชายยืนผู้หญิงนั่งลงนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแล้ว
เด็กๆไม่ได้งอแงแล้วนะคะเป็นนางงามได้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวนั่งลงลูกอ่ะนั่งลงเลยนั่งพับเพียบลงเลยเอาไปข้างหน้าโอเค
ให้เพิ่นจะเอามาแจก เพิ่นจะเอามาแจกเขาอีกนะนี่
อ่ะนั่งลงเหมือนนี้นั่งลงนั่งลง
ผู้ชายไปยืนข้างหลัง
นั่งลงแล้ววางไปข้างหน้าโอเค
มาผู้ชายมาลูกหอบที่นอนมา
อ่ะนั่งดีๆลูกนะเอาขาเข้าดีๆโอเค
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ข้างหน้า
หอบที่นอนมา
เอาตัวไหน
หนูอย่ามาตรงนี้ลูกอย่ามาตรงนี้อย่ามาตรงนี้โอเคเอาวางไว้ข้างหน้า
ยืนขึ้นผู้ชายน่ะยืนขึ้นลูกยืนขึ้น
จับโอเคผู้ชายยืนลูก
ของเฮา
สะพายไว้ข้อ
จับไว้อย่างนี้ไม่ต้อง
ไว้
ของเฮาอยู่ไหนของเฮาอยู่ไหนคุณตาดี
พายก็ได้ อ่ะจับ จับไว้เอาออกจากคอลูกมันจะหนัก
คุณคำปีคุณสงกรานต์เด็กๆงอแงขอบคุณค่ะ
อ่ะอุ้มเอาเลยอุ้มเอาเลย อุ้มมาอุ้มตุ๊กตาน่ะ
ติดต่อมาทาง
อุ้มเอา
FC ได้เลยค่ะเพราะว่าเราก็จะ
เดี๋ยวมาอีก
วันนี้เราได้งบมา 12,000 บาทนะคะ
เดี๋ยวมาอีก อ่ะอย่าเข้าไปลูกอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปชิดกันอย่ามาตรงนี้อย่ามาตรงนี้อย่ามาตรงนี้ก็อย่ามาตรงนี้
นะคะเราได้งบมา 12,000 บาท
อ่ะอย่ามาตรงนี้ลูกอย่ามาตรงนี้
ละ 5,000ของเอามา 5,000นะคะ
อย่ามาอย่ามา
ของเอามา 5,000นะคะแล้วก็
อ่ะอย่ามาอีก อ่ะ อย่ามาตรงนี้อีกโอเคอย่ามาตรงนี้
1,000 ของคุณ
โอเคตั้งไว้
โอเคให้มันเป็นรูปโค้งลูกอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงกูไอ้มาอยู่ข้างหลัง
ทัศนะนิรพร 1,000 เราจะอันนี้
อาจารย์ไปอยู่ข้างหลังหนูจะถ่ายรูปให้
เราจะชุดนอนมองแมน
ไปถ่ายรูป
ชุดที่นอนนะคะ ถ่ายถือกล้องนิ่งๆ
เนี่ยนะคะโอเค
สวยงาม
นี่อันนี้คืออันนี้หนูโชว์ขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ไม่ได้สร้างอันนี้เราทำจริง อ่ะยิ้มหนึ่งสองสาม
กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
ชูมือบ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายสองมือเลยบ๊ายบายสองมือเลยสองมือเลย
บ๊ายบาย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 
ค้างไว้นะคะ ค้างไว้ค่ะอ่ะค้างไว้ก่อนลูกหันหน้ามองกล้องหันหน้ามองกล้องเอาค้างไว้ค้างไว้ โอเคค่ะ
แบบนี้ด้วยแบบนี้ด้วย
สวัสดีด้วยลูกสวัสดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณ FC ขอบคุณ
เอามือไว้
ขอบคุณ FC
อ่ะขอบคุณพร้อมกันเร็วๆขอบคุณพร้อมกัน
1 2 3 1 2 3
ขอบคุณ FC
ขอบคุณ FC
นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเเร็ว
ขอบคุณค่ะดังๆหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ อ่ะปรบมือ
ปรบมือค่ะปรบมือปรบมือ
แล้วนะคะคือคุณครูอยากได้ค่ะ FC ฟังนะคะ FC ท่านนะคะก็คือนะคะในงบ 12,000 บาทเราเอาตรงนี้ก่อนนะคะคือได้
แล้วเอาอันที่มันง่ายก่อน
ที่นอนแล้วก็เก้าอี้นะคะก็ในส่วนของโต๊ะเขียนหนังสือ
เลขบัญชีส่งมัน
นะคะในส่วนของโต๊ะเขียนหนังสือจะให้คุณครูดำเนินการในเพจคือหนูก็จะให้เงินไปเลยค่ะไม่มีการมาบอกว่าซื้อจริงไม่ซื้อจริงเพราะว่าช่องนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วนะคะหนูไม่สามารถที่จะทำ
จะโอนเงินเราโอนจริงจ่ายจริงค่ะ <laughs> นอนนุ่มไหมลูกนุ่มไหม
ค่ะหนูไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้นะคะ
อ่ะไม่นุ่มเหรอ
ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะคะ
ไม่นุ่มเอาคืนเอาคืนไหมเอาคืนไหม
แล้วต่อไปจะเป็นเรื่องของชุดกีฬาและรองเท้านะคะ FC สามารถทำหนูยังไม่ได้บอกพี่ยูโรเลยถ้าเกิดว่าพี่ยูโรร่วมทำด้วยนะคะ
<laughs> พี่ยูโรก็ร่วมสมทบชุดกีฬาไงอาจจะเยอะอยู่ใช่ใช่ใช่
ก็ใช่ไงนะคะโอเคค่ะนะคะขอบคุณนะโอ๊ยโทษลูกขอบคุณจ้าขอบคุณคุณครูค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ของอาจารย์ไม่ถ่ายรูปของอาจารย์ไว้บอกมาหนูจะถ่ายให้
ถ่ายแล้วไงเมื่อกี้นี่
ของอาจารย์ไม่ถ่ายหรอกไม่ของพอนะถ่าย
เออใช่
รูปรวมเอาถือไว้ก่อน
นะคะ
ถ่ายรูปอ่ะรูปรวมอีกรูป
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ